พันใหญ่ใจตรงนิ่งคำนี้เคยบอกมาแล้วนะเกือบได้กินได้แจ๋วย <c oughs> บร้อยน,น่ะได้นกตัวหนึ่งนะนะตีนแดงๆน,นี่คือว่าสุกเรียบร้อยแล้วได้สุกบุษุกกะได้เวลาอันเหมาะสมแล้วได้นี่ะ มาเลยอ่าต uh, ัวแจ่วนี่ครับแจ่วหยังสิซีฟู้ดบ่นี่อืออือทายสวัสดีทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไกลๆสิฮักเบิดทุกูทุกคนนะนี้เียกินาวจะได้ออกไปหาัดแงนะนี้ เพิ่มกะแมนวาตำหมักทัว่าชิซื้อมาใส่กับก้อยกับยังนี่แหละมือเต็งนะตำหมักทัวทุกคนนะตำหมักทัวเนี่มีปิ้งเขียดมะนาวนเนาะเขียดหน้าเขียดนาำ จะจะไดกินดำมาทัวเอ่ยดานเทาเลยเดี๋ยวมารอบนึงครั็อย่าจมบ่อย่าจมบ่ฉันใช่ไหมอ๋อเราต้องมาทั่วเพียงเสียด้วยมันซอยจุสีนแบบสดสแบบประมาณนั้นแหละรอบนี้เพราะว่าจำเจ้าพี่อ่อบอบเสียด้วยนี่อยากเป็นในพันใหญ่ใจตรงนิ่งคำนี้เคยบอกมาแล้วนะเกือบได้กินแต่แจว เดี๋ยวกินข้าวแล้วกันจังได้ไปหาแนวมากินอีกรอบแรงทุกคนนะจะได้กติดตามหนุกันยาวๆเลยมันนี่เป็นได้คักปะอันนี้แก้วพัดติงเลยโอ้โสมบัดไปจับเยอะคืนหอนเฟินปะ เกี่ยวคนขับคนนี้บรนิกากินข้าวแล้วนี่เดี๋ยวจะพาไปเลาะได้ไปบึงน้ำกันเด้อพี่น้องทุกคนตอนนี้เขาลงมาตักน้ำนะหอยหมูนี่หอย,ยหมูได้นี่ได้หอยใหม่ๆเลยทุกคนเลยนี่โบยใหญ่แบนไหนนะมันเลาะหากินไปนาจะลงมาแต่ตั้งทึงถื่แหละ อยู่ในกระมี่นะมีโอกาสทุกคนมีโอกาสนะยวมาเข่าไว้ก่อนนะบัดมาแต่เลาะไม่เมื่อยพอใดหนึ่งเขา่ากินเข่าก็มีแห้งไนดะ้ทุกคนเลยนั่บุคอยเป็นว่งงันไนดะแต่พอได้ใส่อยู่ออกมาพ่อบนมูนอนนะใหม่เลยประมาณมูว่านนะี นอนอยู่พื้นคอนนลยนะน่าจะมูตัวที่เอาพ่อห้อยมนันแนะละตอนนี้เอานำมาเจือหอยนะไปนำห้อยถือทางอยู่นะมันไปนำมานี่ แล้วหลอกกันนะเพราะว่าฝันมันออกช่วงแรงๆแบบช่วงอยากแจง้งเดี๋ยวเราจะลบลงไปกัดแล้วก็ขัดโบผูบพ่อกัหาการป้ากาันกระปูมาเลยนะทุกคนไปไปดูมันไปเลยที่เพอ,อยังอยู่ไปยันช่วงคำๆนะเราจะกลับมาฮอตแค้มกับประมาณ8โมง9โมงนี่ 9. แหละเดี๋ยวเราจะลบลงไปกุหลออกดาบแล้วก็อ้อมลงมาผีเลยนะไปดูมันกันเลย ร้อยพวกกันเอาเสียมมาได้หลายทุกคนมีกิโรลายเลยนะกิโรลายเลยทุกคนเฮ้ยแต่บุมีเนแนวเอามันนะอใส่ผ้ากับไหมนี่แหละแทงรัดหูมันนะมันก็มันก็ได้แน่บุได้แน่นะ เสียมนี่ได้ร้ายนะ่กิโลนะหาเลาการปลาเนี่ยโบได้ทุกคนเลยเมื่อกี้นี่เจอปลาปลาคอกัง้งตัวบักใหญ่หนึ่งนะฟันแล้วแต่บโบอยู่ผ้าผ้าเขาก็ผ้าน้อยนะฟันโบอยู่สะเปลาเสียดายเลยตัวใหญ่นะ ประคอกัง่งประดุกพ่ออยู่พันบวใต้ที่เลยเขาทำใช่ไหมเดี๋ยวรอเมื่อแล้วบันนี้นะุะกคนมากคือว่โบมานกีน่จริงทีมงานก็นได้ได้ได้ไดน,นะได้นกตัวหนึ่งนะนะตีนแดงๆนี่ เพิ่นก็เห็ดบอบอกได้พันเนี่ยว่าบ่ได้อย่างงโอ้ยคิดว่าบุหิตจิรอนะมันนี่แต่ว่าสุดท้ายก็ได้กินไก่ทุกคนเลยได้กินไก่สายนะมันนี่นีง่งามเลยทุกคนเลยไก่ใหม่ปีนี้นะชวนวงอันนี้ตะนวดเพิ่นอ้อมไว้เพิ่นว่ากั้นมดบัให้มดมันเข้ามาเพราะว่าแถวนี้มดหลายนะอฮะมาแล้วก็เดี๋ยวอัน นงางชาวเมืองจังน่อยแล้วก็นี่แหละเห็ดคั่วนี่แหละทุกคนเลยเพราะาเขากับทีมงานหนึ่งแล้วนะกําลังหนึ่งทำมาไวแล้วก็ไปนะเนาะชาวเมืองก็น้อยนึงเนื้อได้ยากเห็ดเนื้กินเนื้งได้เห็ดเนื้อได้เป็นต่างแส็บปิ้งก้อย พีงเลยเนาะเนี่ยมันเสพคือสิมั่นพี่อิงจำแกนาะปะโอ้ยขาไปขามันมืองอมงอมเลยเนาะมือสองสามมือลังนี้ได้กินไก่ป่าได้กับพันท์สองคนกินชายยูทางงันเบาวิกนนั่แหละรอเนาะมาชวน่อยชวนแล้วเจ้าบ๊วยมือใดมือเใคบมือโอ้ยมือเจ้าอัน มาแต่ป่าเลยกันเนาะมันก็หึงืเลยมันก็มีอาการเจ็บัวเจะพังนั่แลนาแลเมื่เละลุกวย่ยังแบบแบบแบบขึ้นในนังบรปะปีงเราขึ้นนังอังกอนี่ยล้วเนาะปงพากานปีงกับพาสำแหลอะไรเหตุบนนังอังกอร์ทางในมันบดีชุกได้ชุกนะมันชุกแล้วะ โหมันไหม่แต่บอกไก่พุ้นอ่ะเนี่ยธรรมดาอยู่บอกไก่เนี่ยโอ้ยมันนยวติมันอย่าละมือหน้าพุนมากให้พุนชื่อใหม่นะให้เฮียไก่พุนชื่อใหม่อันนี้อะไรเนื้อนั่นบอู้ฮะ ฟื้นนี่ก็เป็นฟื้นไม้ขยุ่งผู้ใดทุกคนเลยเหมืนไม้ธรรมดาได้นี่ยต้องช้ำควัวหมูเนาะพื้นนะนะบอกไก่บบมาได้พี่น้องเลยมันนี่บรต้องถามถึงเพิ่นมีแต่ชุมเหาสามคนเสรแล้วขันบอกไก่บบมามาใช่ไหว่าเห่ามาแต่ละเที่ยงเป็นน้องบอกไก่ กินข้าแวแล้วล่ะก็พักผ่อนจักน้อยล้ะก็ไปการรอบดึกคันลมบมานะคันเงียบๆอ่าเงียบๆในนี้คักได้ทุกคนพ่อห้อยใกล้ยังไ่ไใกล้ปนัทผักของหน่อยครับใกล้หนี่ง บอลทีเข้าจะตีนะจนจำนวนคนกำลังไปคั่วอยู่อยู่หัวยู่แล้วจนเข้ากะเยี่ยมสามทีเต็งๆท่ะนี่อลังการเลยนะทุกคนเลยนี่ก็ต้มน้ำไว้กินส่วนเข่าก็สุกเรียบร้อย มันชมกับห่างเขาเนี่ยอเอามาอ่อยน,น,นึ่งพาลงอีกบอกวิดแทเกม่งเลยแทเบม่งเลยพอดีครับวิดแล้วแทเกม่งเลยเดินแ,แทเรืองกันดำับกห่างเลยเ จำเพาะงูอ่ะนะกองไฟนี่เดือดเรื่องปีงไก่ข้างไปยับลงตำเรื่อยเรื่อยได้ทุกคน,นวนันยตัวมันมันหิ้วเขาแล้วได้คนเไย โชคดีของปีเลยทุกคนเอ้ยว่ามันกม,นมันอยู่ใดมันอยู่แต่มันมันน้อยนึงโอ้ยปดุกไว่าจะไม่ทิ่มชื่อจะด่าเดี๋ยวปดุกอ่ะ ปีงึงข้างในดูปีงไก่กะคึดว่าสุกเรียบร้อยแล้วได้สุกบุษก์ก็เดลลาอันเหมาะสมแล้วได้นี่ได้ยิ้วเข่าวเลยนี่อ่าดูตัวใหญ่เลยได้ชำไก่ผูบักใหญ่นะเอ้าแก้วกับเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ทุกคักเล่นมาแทนบอลน,นานาค่ะปอสินจะมาข่าคักแมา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 เด้อมาเด้อกินข,ข่าวแรงทุกคนเลยพ่านแนบจัดให้มันนี่ขานี้เลยได้ของแท้มามามาเลยมาเถอะแจ่วนี่กับแจ่วนี้เนีซีฟูดฟ้ดบนหมดเลยชมชมเนาะแทบด้วยว่ามันซีฟู้ดละืาฟู้ดล่ะคักอะไรเนี่ยกะ มาทุกคนจะจะพุดบ่ตัวใหญ่นาะมอนขนาดแบบตัวน้อยของมนเล้หญ่กาไก่ป่าปไอื่าเดินหมไปยุ่อไงนอนพนอนเชื่อให้ดังไฟกไก่่นอนบ่น ไก่เรียนนี่ครับยังโบมั่นมาได้ทุกคนเลยโบทำไก่ป่านะไก่ป่าเนี่ยบ้อมือนะมั่นครับแซบครับแซบอยู่จะมันโบมันน่นสิีนนี่เขรงขามัน,นเลย เปนะจผักสีมันหมากอาะบว่าครั้งแรกคือเนะดี๋ยวเรามีแต่บาวแลมดอกครังแรกบาแมแห้ไกลแล้วคันคอยคัอยครังแรกบามแห้งไกลจะเคยเห็นหรือบาแล้วมบาร์เรมเ <c oughs> คยเห็นอยู่คเคยรับเถอแล้วบ่พ่อจนะอได้กินกนะได้ตอนนี้ก็ทุกคนได้กับรอนเกัโดก แบบปานชิ้นหมูแหละผมว่าฝักกันปานไก่กันมากินเบิดแน่เออมันหมูงับหมูงับก็เลยบริสุทธน้ำไก่ปริสุทธิเลยเฮาผู้ใด้เฉยอะไรถาโตแต่ผู้ไม่ได้ผู้ยึงงก็ได้ไก่ก็เมนเดี๋ยวกินข้าวทุกคนเลยแซ่บครับเดี๋ยหารเมนเลยแต่ว่าเป็นเมนูปิ้งนะขึ้นยาก อย <Yeah. S 2> าแบบกินแบบกินน,น้ำใจแบบนี้แหละใจตัวหนึ่งก็กินบ่บมันเนาะนีะ่นหะยังเหลืออยู่ไี่ปั่นมืออันนี้กับจะไปกินมือในี่อันนี้เหลือเลยเดี๋ยวน,นี้ไว้อมนอนนะขึ้นเข่าแล้วเราก็มาเข่าได้ไหมนี่ในแช่เข่า

ลืมลืมลืมมันจะเกินบ่อขยะมันห่อป้าแล้วว่าเสื้อใคืนเขากับมาเรียบร้อยแล้วกัเน,นี่ยผักพรอมว่เนี่ยเออนอนแล้วนอนแล้วย่ไปกัดฉันเนาะกานได้ยีแจ้งก็มองแล้วอเห็ให่ม็เขายม็นเ,เขาเนาะ <c oughs> เอา้าอยไปกัานุกทนเติ ทุกคนกินข้าวแล้วก็พักพรก่อนได้บันี้ได้ถ้าบึงบัดไปจะนอนอีกแหละวัวงวาชีได้ไปหาการอยู่นะบึงอากาศนี่แหละคำนึงมันล่มแห้งกับนะบริป้นะคันบุลมก็ได้ไปทุกคนเพราะว่าโอกาสก็มีช่วงที่มันบุลมจะได้คลิปนี้วิดีโอนี้ฮ็ก็จะได้มอดไว้ซัมเนเดอร์พี่น้องถ้าติดตามบึงคลิปนาพุญละถ้ารุ่นบังว่าเราจะมานหรือบอนะสำหรับมันนี้ก็ มอดไว้ชับนี้แหละ